อ่าแล้วครับอ่าครับสวัสดีทุกท่านกันด้วย อยู่กันในเกมโปเกมอน Fire Radical Red นะฮะซึ่งเกมนี้จะถามว่าผมโหลดไปยังไง ผมกดผมก็โหลดมามั่วแล้วก็ก็ได้ ซึ่งเราไปเลือกกับปุ่มก่อน ปุ่ม L เป็นปุ่มเป็นปุ่ม setting พิเศษอ่ะอ่ะ แป๊บแป๊บอ๋อ เข้าเริ่มใหม่ แล้วก็ปุ่มเดินคือตรงนี้ ปุ่ม R ผมไม่ค่อยใช้ Start ก็คือการเปิดหน้าเมนู A B ก็คงรู้อะอันสุดท้ายคือปุ่มเร่ง speed ปุ่มดี ปุ่มนี้ ปุ่มที่ควรมีตั้งนาน ถ้าเกมหลังปุ่มเร่ง speed ก็ดี ขั้นแรก แล้วก็คำข้ามฉากได้ปะ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งชื่อซึ่งเป็น speed แป๊บ ชื่อผมก็เอาง่ายๆกัน พี พี อ่ะ พี พี เฮ้ย แป๊บแป๊บ โอเค ได้ชื่อแล้ว แล้วก็ โอเค ซึ่งผมขอเล่น speed ทั้งคลิปเลย เออ yes ชื่อคู่แข่งเหรอ เออที่จะตั้งเอากิน เอากินเลย เออ เอาไปก็เริ่มเรียบร้อยขั้นแรกผมขอใส่โค้ดเกมมาเกมมีโค้ดอยู่ บัตเตอร์ อ่ะ โค้ดแรก แล้วก็ เริ่ม เลยโค้ดนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ ต่อไปก็จะเป็นการเลือก ภูมิการเลือกโปเกมอน starter ภูมิภาคต่างๆ ซึ่งผมขอคิดแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่ายังไงนะคนเราสามารถเลือกโปเกมอนได้เพิ่มนะเพราะงั้นผมขอเลือกเป็น ชินโอแล้วเจสซี่ ผมอยาก ผมรู้แล้วผมเลือกตัวอะไรแต่ยังไม่บอก แล้วต่อไปก็ต้องเดินเข้าป่าแบบ ผมชอบที่มันภาค Fire Red แบบอะไรที่มันเป็น Fire Red นะเพราะผมชอบภาค Fire Red อยู่แล้ว ทำไมเลข speed ยังสวยช้าเลย เออ เมื่อกี้ผมเปิดเสียงแล้ว เออฮะ โอ้โห พูดอะไร ผมไม่แคร์ ไม่แคร์ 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 โอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงของมันสรุป โอเค ก็จะมีตัวเต่านายเติ้ล แล้วก็มีตัว เอิม หัวจำมะ แล้วก็ลิงไฟ คิโกซารุใช่ไหม ซึ่งผมขอเลือกหัวจำมะเลย เพราะว่ามันไม่แพ้ธาตุพืช เป็นน้ำเนี่ยแพ้พืชมันธาตุเหล็ก ส่วนชื่อเหรอ Boss วี ทู ส่วนส่วนคนหนึ่งกว่าคู่แข่งควรจะเลือกเป็นตัวครั้งนี้ใช่ไหม มา แล้วก็มาดวลกันเหมือนในภาค Fire Red อ่ะเอาต้องออกกันก่อน แล้วก็มาสู้ อันนี้แพ้ชนะก็ได้ แล้วผมอยากชนะ ฟูจิกิดานิกับโพจามะ จะว่าไปมันพูดได้ไหม มันใช้ผมเนี่ยผมจะให้มันพูดแบบซีรีส์ Fire Red เลยนะ มันก็ให้มันพูดแบบ Fire Red แล้วกันแต่ว่าไป อี พี สอง ว่าถ้าเกิดผมขี้เกียจก็อาจจะพูดใน อี พี เลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมขยันเอ้ยถ้าเกิดผมขยันก็อาจจะพูดใน อี พี เลย มันก็มาดูกันถ้าเกิดโพจามะพูดในพูดในฉากนี้ แสดงว่าผมขยัน โอเคมันถ้ามันมีภาพโพจามะอยู่แล้วผมขยัน มาเสียเวลาพูดอะไรขยันขี้เกียจเลยเอื้อจะแตกแต่มาแตกก่อน ดีมากเลยบอส วี ทู มาโอเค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 เร่ง speed เกมเร่ง speed เกมดีว่าทำไมมันน้อย ข้างล่างก็มีเวลากับแบบให้อยู่ อันนี้ก็เล่นขอขอเอาไว้ด้วยเออ มา แล้วก็เออทายทายคำถาม อันนี้ผมก็ไปดู YouTube มา เอ๊บอะชึบ อะชึบได้ของใช่ไหมนี่ไง กด L เพื่อดูใช่ไหม เออโอ้ย เออเฮ้ยนี่ก็จะมี auto เราแล้วก็มีเร่งเวลา ก็ก็จะเปลี่ยนเวลานี่เปลี่ยนตอนคืนได้ด้วย แล้วก็ไปข้างแล้วก็ไป อือโอ้โหเด็ก ผมนี่ยังเกลียดเด็กก็มันเฝ้าหน้าหน้าป่าพอพอภาคเอมาโร่คือหลอนๆเลย เออเจอตัวอะไร นกฮูกเออก็ก็ไปตอนกลางคืน แต่ขั้นแรกของนี้ผมยังไม่ได้บอลหรือว่าอะไรเลยผมจะต้องรีบไป วิ่ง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 โอ้ยเร็วเกินปุ๊บ เออเอ้ย นี่ก็ให้โปเกมอนตามหลังใช่ไหม ปุ๊บ ตามหลังใช่ไหมนี่ไงตามหลังแล้ว ต่อไปก็เออฮะเดี๋ยวผมไม่ใช่มาบอกว่าเตอร์ผมต้องไปที่ร้านขายของเพื่อเอาของ โอเคพอไปที่ร้านแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านแล้วก็ เอาของให้ด็อกเตอร์เพื่อเอาโปเกเด็ก แล้วก็บอกเลย โอเคอันนี้ก็ได้ของมาแล้ว มันก็บุกไว้ต่อ ไปหาโปเกมอนจับเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าป่าเล็กจะมีตัวอะไรน่าจับไหม เช็คหน่อยสิ ตัว ได้ตัวอะไรเออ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 ช่วงต้นต้นเกมก็มีรีวิวจับเลยผมว่าต้องการว่าต่อสู้อะ เออ หรือว่าผมต้นทีเอาเด็กตัวเจนสี่ ไม่เอาเลยทรมานตัวเองใช่ นกฮูกผมมาผมปรับเวลา นี่เป็นช่วงเย็นๆผมคิดจะเจอตัวได้ไหม ตรงนี้นี่จะจับดีไหม ผมไม่เพิ่งจับเลย เพราะว่าในไอดีแรกของภาคเลยเข้าเลยผมก็จับตัวเกมตัวแรกเลย งั้นเดี๋ยวค่อยไปจับไปหลังเลย ค่อยขอลองดูป่าลองขอดูตรงนี้หน่อยสิ มีตัวอะไรเอ่ยโอเคแกะแต่ว่าเป็นการแกะนะมีแกะนะในไอดีหลักอย่ามันซ้ำกันมันไม่เท่ จะว่าไปจะจะให้ใครแล้วเมกาจะเอาใครอ่ะ อืมแล้วก็ไปคิดแล้วกัน อาจจะเป็นเมกาลูคาริโอถ้าเกิดเจอถ้าเกิดเจอริโอดูเจอริโอดูไอทำอ่ะ เฮ้ยนกสายฟ้า เอาดีกว่าอยากได้อยากได้ อุ้ยลามแล้ว เอาดีไหม เอาไปก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวอยากเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยน โอ้ยโอ้โอเค L อันนี้คือปาบอลสรุปว่าให้กด L ก็ปาบอลเลย เออได้นกมาแล้วเข้าทีมส่วนชื่อของมันเหรอ God Bird วี ทู อ่ะ God Bird วี ทู ตอนนี้ก็ก็มีทีละสองตัว คลิปนี้หกนาทีนี่ผ่านไปไวมากนะคลิปหกนาที แล้วหลังจากนั้นก็เออไม่มีอะไรทำนะอ่ะคุยกับคนนี้ไป ให้ทีวีมาทีวีนี่ผมว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ ยิมก็คือยิมที่เข้าไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้เอ่อขอเช็ค ช่วงต้นต้นเกมก็ไม่น่ามีหรอก งั้นก็ ขอเวลาไปฟาร์มไม่เยอะนิดหน่อยแล้วกัน นี่ตรงนี้ ปึ๊บ ขอของหน่อย ปึ๊บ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  แล้วก็มินิเกมนี้เผื่อใครไม่รู้ผมสอนเล่นเพราะผมก็ไปดูคนอื่นเขาเล่นมา อ่ะฮะ save เกมว่ะ มา start battle โปเกมอนก็ต้องการตัวแรกคือตัวนี้ เอามา ตัวที่สองคือคุคามารุตัวที่สามคือแอมูโด เออ แอมูโดแล้วก็โอเค เออ มันมีคูณสาม speed แล้วอย่างช้าเลย ตัวแรกขั้นแรกก็ต้องกดขั้นแรกก็ต้องเอิมใช้ท่า อะไรนะลืม ท่านี้ แล้วก็โดนตีแตกไม่แตกเพราะว่าเลือดเหลือหนึ่ง ปล่อยท่านี้ไปทำให้ ก็จะทำให้โปเกมอนหลังจากนี้จะโดนโจมตีเปลี่ยนเป็นคุคามารุ แล้วก็โดนตี แล้วมันก็ตายไปด้วย ต่อไปก็คือ เอาแอมูโดมา แล้วนี่หินจากการโจมตีรอบก่อนก็จะโผล่มาเรื่อยๆ โจแต่ว่าตัวสุดท้ายมันจะไม่โดนมันจะไม่โดนเพราะมันมีอะไรอย่างนึงอะผมลืม โอ้ย ก็ปึ้งไปที แล้วก็ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วก็ปึ้งไปที ตัวสุดท้าย ต่อไปก็ต้องต้องกดใช้ท่าที่สองโจมตีมัน มันก็จะโจมตีแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็ โจมตีมันเรียบร้อย ผ่านแล้ว จบ การทำภารกิจนี้แล้วก็ให้ของมาเออฮะเออฮะกด L เพื่อเอาของมากัน เอิ่ม ชึบ เออลืมฮิวเลย งั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาลองเล่นที่เขาเรียนนะ ทำไมคลิปมันดูผ่านไปเร็วมากนะพอเรามาเล่นจริงๆเอาเป็นว่าคลิปหน้าผมก็จะมาหาโปเกมอนตัวอื่นเข้าทีมไปกัน แต่ส่วนคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะดองไหม ขอจบคลิปอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนจบคลิป ไปเอาไปตกปลาก่อน เกมนี้ไปตกปลาทั้งเกมอะ โอเคก่อนจบคลิปอย่างนี้